เกมนี้เรากด สอง ได้ carry เพิ่งสยองค่ะพี่กดแลกเลนมาแล้วเพราะคนนั้นเขาเล่น
อย่า
carry สี่ร้อย กว่าตา
ฝั่งตรงข้าม
พอแวนหลุดมันก็หยิบมาเลยดีรออะไร โจทย์ของ mage ในเกมนี้คือทำยังไงก็ได้ให้ carry ยืนยากมากที่สุด จริงๆ อยากแนะนำลอริออนนะคะสำหรับคนที่เล่นเป็น แต่ว่าพี่เล่นไม่เป็นก็เลยหยิบเตียวเซียนมาเล่น แล้วแวนไม่ได้มาคนเดียวแม่งมาเป็นแวนหมิงจังนอตของเรารู้งานมากคือกดคลิกซิกมาแวนหมิงมันยืนด้วยกันอยู่แล้วเขาน่าจะรวบได้แม่งก็เหลือแค่เราแล้วล่ะว่าจะแช่โดนหรือเปล่า
ลม
จะไม่ทำให้คลิกซิกต้องผิดหวังเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยสำหรับการเลือกตัวละครในเกมนี้ถึงแม้จะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามอยู่นิดหน่อย แต่ถ้าเรารู้จัก combo skill ดีๆ แล้วเราเล่นกับคลิกซิกมันก็พอเล่นได้ค่ะ ช่วงต้นเกมเตียวเซียนต้องการ ulti แล้วก็เลเวลมาก ฟาร์ม creep ทุกตัวเท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าป่าฟาร์มช้าก็อาจจะไปช่วยตีบ้างแต่ว่าก็จะไม่ได้ลาเขานะ ไม่ได้ขึ้นไปเติมด้วยเพราะว่า wave ชนแล้วรอดักลิเลียนาเขาเดินแบบประมาทจะสองแล้วค่อยหนึ่งก็ได้
ถ้าเขา
แต่ถ้าจะให้แช่โดนชัวร์ๆก็หนึ่ง สองค่ะจังหวะคลิกซิกเข้าไปรวบสวยมากพอดีกับที่
เรา
carry เรามาเติมลิเลียนาก็เลยเรียบร้อยเตียวเซียนพยายามเก็บ
ลิเลีย เล่น
stack การโจมตีธรรมดาไว้ด้วยสองครั้งค่ะครั้งที่สามมันจะปล่อย
เพราะ
skill สามดอกพร้อมกันให้เรายังพอมีประโยชน์อยู่บ้างตอนที่
ทำ
skill หมด เกมนี้เรากดมากับป่านะคะ ก็จะคอย call เกมว่าให้เขารับเลนกลางให้ ดูก็รู้แล้วป้าว่ากบกำลังจะทำอะไร ถ้านี่เล่น mage แล้วคอยต่อซีซีให้เลนบนน่าจะคุ้มกว่า กบรวบโดนสองระวัง ulti ไว้ก่อนให้ slow มันจะได้แช่ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วแวนก็เรียบร้อย จะเห็นว่า skill หมดเราก็ยังพยายามกดโจมตีธรรมดาอยู่ทำ damage แบบมดกัดนิดหน่อยหมดไฟด้านบนคลิกซิกเขาก็พาเราลงมาเคลียร์กลางเกมนี้ควรที่จะออกตัด
พอหมด เกม
heal มาชิ้นแรกๆเลย เพราะเป็นปลาไหลป่าทาร่า off เล่น mage การดู wave creep สำคัญมาก คิดว่าน่าจะเข้า fight ก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์ยังทัน ด้วยความที่เราไว้ใจ roam คนนี้มากเราเห็นแล้วว่าเขาเปิดสวยเหมือนเราวาง
แต่
ulti เร็วไปหน่อยลิเลียน่าหนีทันแต่เราแช่หมิงมาได้เรียบร้อยหมิงมาแล้วด้านบนเนี่ยเหลือสองตัว
ได้
นี่ก็เลยวิ่งจากบนนะคะ ลงมากลางเลยเพื่อเคลียร์ creep ต่อ เรากดมากับป่านะคะเขายังฟาร์มอยู่แล้วไบรอนเนี่ยมันโดนกดเลนเราก็เลยลงมาเติม ด้วยความที่ปลาไหลชอบมากดเลนด้านล่างด้วยตอนแรกคือไม่แน่ใจหรอกว่าจะเอาทาร่าลงไหมเพราะมันก็เสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าก็เรียบร้อยอยู่ดีน่าจะคิดว่าเอาปลาไหลมาจะรอดจากเตียวเซียนถึงเราจะแช่เขาไม่ได้เราก็โจมตีปกติเอาค่ะเหลือนิดเดียวหนีไปได้ห้อยพระอะไรวะน่ะใช้ประโยชน์จากแกน
ตอนแรก เขา แต่ แล้วมัน
warp ที่เลน off นะคะ กลับมาเคลียร์กลาง คือเราก็เล่นทาชีนะคะ เข้าใจว่าต้นเกมมันใช้เวลาฟาร์มนิดนึงเจอลิเลียเราจะรอเขาใช้
เจอ
skill ก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินเข้าไป skill เมื่อกี้ทีมเราก็ไปเอามังกรมาให้รอบนี้เราจะเดินมาเติมเลนบนต่อ ด้วยความที่เราเป็น main roam เราจะค่อนข้างเข้าใจคนเล่น roam มากๆ ยิ่งคลิกซิกถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปร่วมเนี่ยเขาต้องการคนทำซีซีต่อ รอบนี้เราก็รอเขารวบก่อนแล้วค่อยวาง ulti เหมือนเดิม ใครไม่มี flicker ก็เรียบร้อยไปจะทำตัวหายออกจาก
เราจะ
map ไปก่อนนะคะ เพราะรู้ว่าลีเลน่าต้องมาเติม คอย skill คัดไว้ค่ะแม่เขามาเติมเร็วขึ้นร้อยเราได้ตัด
เรียบ
heal กันโดนด่ามาแล้ว เดินมาเคลียร์กลางและในรอบนี้เราชะล่าใจเกิน ยืนดักอยู่ตรงพุ่มคิดว่าเขาจะเดินแล้วก็คิดว่าด้านบนเราจะกลับบ้านคลิกซิกเขาไม่ได้กลับนะคะ
แต่
เราก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปเพื่อจะเติม damage เขาเข้าไปรวบแล้วนะคะ
คือเขา
แล้วก็ตุยไปเราก็เลยต้องรีบ flick ตาม ยังดีที่มาทันเรียบร้อยเก็บแวนไปได้ถึงช่วงสลับเลนเราที่เล่นกลางอยู่ก็ลงมารับล่างก่อนว่าแช่ไม่ได้หรอกเราก็เลยเดินเข้าไปใน
พอ รู้
skill ulti ของตัวเองข้อเสียของปลาไหลอย่างหนึ่งคือการโจมตีมันใกล้ไงจริงๆ
เรา เอา
ถ้าไม่มีทีมมาเติมเราก็อาจจะตุยได้ ก็ต้องขอบคุณเขาจริง ๆ ที่มาเติมทำให้เราได้กลับบ้านแบบสวยๆที่มีคนบอกว่าควรหัดเล่นหลาย
จริงๆ
ๆ เลนนี่ไม่ได้ผิดนะคะ ควรเล่นให้หลายเลนเพราะบางทีความต้องการของแต่ละเลนมันต่างกันเล่นมันจะได้เดาได้ว่าทีมต้องการอะไรส่วนจะเล่นได้ดีมากหรือดีน้อยก็ไม่ถ้าเราเล่น
ตอน ผิด
roam แล้วไปเล่นเลนอื่นเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งนี้เขาต้องการอะไรแล้วเราควรจะทำอะไรต่อประมาณนั้นอ่ะอย่างเราเล่น roam แล้วเจอ mage ไม่ค่อยไปเติมเลนก็ต้องดูว่าเขาเดินได้ไหมดักกลางทางหรือเขาโซนอยู่หรือเปล่าป่าเองที่บางทีไม่เอา
โดน หรือ
object สักทีมันเป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเกมนำเกินไปแล้วฝั่งเราไม่มีคนไปโซนอีกหรือเปล่าซึ่งในเกมนี้เราต้องขอบอกเลยว่าคนเล่นคริกซิกอ่ะเขาเล่นดีมากรู้จังหวะเข้ารู้จังหวะออกแม้ว่าเราจะกด
ถึง
skill ไปแล้วแต่เขาก็ยังรวบได้พอรวบเสร็จเขาก็ออกมาเลยอย่าไปหาพิมพ์ว่าให้คริกซิกแทงนะคะน้องเป็น
พอ
support แล้ว carry คนนี้จะกลับหรือยังเรา เอช พี เต็มแต่เพื่อนเหลือแค่นี้ก็ไม่ค่อยอยาก fight เท่าไหร่ทาร่าเนี่ยดันเลนบนมาอย่างหนักหน่วงรีบจ้ำไปเคลียร์แล้วนะแต่ว่าไม่ทันขอบคุณคริกซิกนะคะที่เดินมาช่วยเราเหมือนแบบไบรอนเขาไม่ค่อยทำ wave ป่าที่มากับเราเขาก็เลยพิมพ์ให้นะคะว่าทำ wave หน่อยดิแต่ประเด็นก็คือคนที่รับทราบดันเป็นเรากับคริกซิกอะดิทำไมกูต้องมารับมือกับทาร่าด้วยเนี่ยตรงนี้ไบรอนคือเดินไปตี dark ทำไมแต่มีเฟนิกอยู่ใกล้ๆมันก็ตีได้แหละแต่ถามว่าหน้าที่กูไหมต้องมาตีกับทาร่าเนี่ยคือเราจะไปช่วยโซนตรง dark ก็ได้นะได้เห็นแกดี้คริกซิกเขาเล่นดีเลยช่วยยืนตีก่อนทาร่าก็เรียบร้อยตีกับทาร่าจนหอบก็มาดูใน
พอเรา
map เลนกลางโดนถมถึงสามพร้อมกับมันลาก carry เราไปกินด้วยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า mage roam carry เนี่ยมันต้องเดินด้วยกันถึงจะดีที่สุดเพราะว่ามันต้องมีตัวช่วยทำจังหวะการ carry แล้วก็ทำ damage แต่ใน fight นี้ดีนะคะตำแหน่งแบบถูกต้องคริกซิกเขาเข้าไปเปิดแล้วก็ออกมามีทาชิเข้าไปรับต่อแล้วไบรอนล้วงหลังส่วนเฟนิกเดินมาถึงก็แค่ตีบ้านถูกต้องมากตำแหน่งแปลกๆอีกแล้วตอนนี้ไบรอนมารวมกับเราและคริกซิกไปแยกทำเลนจริงๆใน
โดย
fight นี้ถ้าเราจัดการทาร่าได้มันก็สามารถจบบ้านได้ค่ะเพราะว่าเตียวเซียนเป็น mage สายลับสามารถตีป้อมได้อย่างรวดเร็วตรงข้ามกว่าจะเกิดแวนการ์ดเข้าพอดีทีมเราที่อยากจบบ้านมากไม่อยากเล่นแล้วเกมนี้ก็เลยรีบลุมตีป้อมไปเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้พวก
ทีม
combo หมิงกับ carry เนี่ยมันค่อนข้างจะแพ้ทีมโถมฮีโร่ทีมเราเกมนี้ก็เลือกมาไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ว่าเราเล่น
เพียง
mage meta ไม่ค่อยเป็น